นางสาวสุดาวรรณ หวังศุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ประธานคณะกรรมการจัดงาน Princess's Cup Thailand 2023 เป็นประธานการแถลงข่าว โดยมีผู้ร่วมแถลงข่าวนายนาราเกตสิงห์ เลขาธิการสมาคมกีฬาขี่ม้าแห่งประเทศไทย โดยนางสาวสุดาวรรณ หวังศุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเปิดเผยว่า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา มีพระวินิจฉัยให้จัดการแข่งขันกีฬาขี่ม้ารายการ Princess's Cup Thailand 2023 และทรงรับเป็นองค์ประธานอำนวยการนโยบายวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริมกีฬาขี่ม้า เพิ่มพูนทักษะและประสบการณ์การแข่งขัน ตลอดจนเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์อันดีของนักกีฬาขี่ม้าและสโมสรขี่ม้าต่างๆ โดยการจัดงานครั้งที่ 9 นี้จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 7 ถึง 17 ธันวาคม 2566 ณ กองพลทหารม้าที่ 2 รักษาพระองค์สนามเป้า กรุงเทพมหานคร ภายใต้แนวคิด Enjoy Our Gender Equality Sport with Harmony of Horse and Human ที่สะท้อนแง่มุมความพิเศษของกีฬาขี่ม้า ซึ่งเป็นกีฬาประเภทเดียวที่แข่งขันโดยไม่แบ่งแยกเพศ จึงเรียกได้ว่าเป็นกีฬาแห่งความเท่าเทียม และยังเป็นกีฬาที่มีเสน่ห์เฉพาะตัวที่ต้องผสมผสานทั้งศาสตร์และศิลป์ความเป็นหนึ่งเดียวกันของคนกับม้าด้วย โดยภายในงานจะมีการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย ทั้งการแข่งขันเกี่ยวกับม้า การแข่งขันเกี่ยวกับสุนัขนิทรรศการ รวมทั้งกิจกรรมความบันเทิงสำหรับทุกเพศทุกวัย
ครับก็การแข่งขัน Princess Cup ปีนี้ก็เป็นดำเนินการเข้าสู่ปีที่ 9 นะครับที่กองพลทหารม้าที่ 2 รักษาพระองค์สนามเป้านะครับ ซึ่งการแข่งขันก็เกิดขึ้นภายใต้พระราชดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ครับ การแข่งขันนั้นเนี่ยจะประกอบไปด้วยในส่วนของการขี่ม้าครับ ไม่ว่าจะเป็นในประเภทของกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางหรือ jumping ศิลปะบังคับม้า dressage และ eventing นะครับ นอกจากนี้เนี่ยมันก็อาจจะมีในส่วนของการแข่งขันที่เกี่ยวกับบุคคลโดยรอบตัวม้าหรือเบื้องหลังนั่นเอง นั่นก็คือสุดยอดผู้ดูแลม้าแล้วก็สุดยอดช่างเกือนะครับ ซึ่ง 2 บุคลากรเหล่านี้เนี่ยพระองค์ท่านทรงเห็นความสำคัญว่า เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการพัฒนามาตรฐานความสามารถของบุคคลเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะส่งเสริมไปส่วนความสามารถของนักกีฬาและม้าไปด้วยนะครับ การแข่งขันนอกจากม้าแล้วเนี่ยจริง ๆ แล้วเราก็ยังอยากจะโปรโมทให้มันมีการเกิดขึ้นจากบุคคลภายนอกที่อาจจะมีส่วนที่รักสัตว์นะครับ นั่นก็เป็นส่วนของการประกวดสุนัขใช้งานนะครับ แล้วก็สุนัขพันธุ์เล็กนะครับ ก็เป็นความสวยงามนะครับ ก็ถือว่าเป็น เรียกว่าเป็น combination หรือคู่หูที่จริงๆ แล้วคนส่วนใหญ่ที่รักสัตว์ทั้งคนรักสุนัขและคนรักม้าเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเข้ามา enjoy กับ กีฬาการแข่งขันหรือรายการ Princess ในครั้งนี้ได้ครับ นอกจากนี้ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปี แล้วก็ถือว่าเรียกความสนใจได้จากคนภายนอกเข้ามาในพื้นที่แห่งนี้นะครับ ก็คือการจัดตลาดนะครับหรือ flea market แล้วก็ food truck นั่นเองครับ ซึ่งเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้าง สนุกสนานและเป็นกันเองนะครับทำให้ทั้งนักกีฬาขี่ม้า ทั้งคนภายนอกที่ไม่เคยเห็นกีฬาขี่ม้าเนี่ยเหมือนใช้ได้เข้ามาใช้ชีวิตแล้วก็ได้มาอยู่ร่วมกันนะครับซึ่งตลาดเนี่ยนอกจากการขายของในลักษณะวินเทจแล้วก็ยังมีในส่วนของ street food หรือ food truck เนี่ยที่จะมาคอยบริการ จำหน่ายอาหารให้กับผู้มีเกียรติทุกท่านที่จะเข้ามาในงานในครั้งนี้ครับ และความพิเศษในปีนี้ครับปกติแล้วเนี่ยก็จะมีการแสดงดนตรี ซึ่งอาจจะแยกกันในคนละสุดคนละสัปดาห์ แต่คราวนี้เนี่ย ก็ทรงมีรับสั่งให้จัดการแข่งขัน พร้อมไปกับการนำวง Royal Bangkok Symphony Orchestra นะครับหรือดนตรีในสวนเนี่ยมาเล่นนะครับแล้วก็ประกอบกับช่วงที่มีตลาดหรือ flea market ในวันที่ 15 ธันวาคม หรือวันศุกร์นั่นเองนะครับในการแข่งขัน Princess Cup ในครั้งนี้ครับ จริงๆ ผลตอบรับในต้องพูดในมุมของนักกีฬาก่อนนะครับ เพราะว่าการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการแข่งขันขี่ม้า ก็ต้องบอกว่าจำนวนผู้เข้าร่วมการแข่งขันเนี่ยเพิ่มมากขึ้นทุกปีนะครับ ในส่วนของผู้ชมอย่างที่เรียนครับ เราได้ตลาดนะครับที่คอย ดึงผู้ที่สนใจในกีฬานะครับ หรือว่าผู้ที่สนใจในการที่จะมาช้อปปิ้งนะครับเข้ามาเพิ่มขึ้น ผมเชื่อว่าเพิ่มขึ้นทุกๆ ปีครับ แล้วว่าก็หวังว่าปีนี้ก็จะมีจำนวนผู้ที่สนใจเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยเช่นกันครับ ก็คิดว่าเป็นไปได้นะครับ ซึ่งจริง ๆ แล้ว การจัดงานทุกครั้งเนี่ยผมเชื่อว่ามันก็มีกิมมิคอะไรเพิ่มมาทุกปีนะครับ ก็อยากจะลองให้ลองมาปีนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวว่ามีเสียงตอบรับมากน้อยแค่ไหน เราอาจจะมีการเพิ่มกันอีกทีได้ครับผมก็อยากเชิญชวนนะครับประชาสัมพันธ์นะครับ ก็การแข่งขันจริง ๆ มันถูก ยืดออกมาให้ยาวขึ้น เนื่องจากเรามีการแข่งขันที่ชิงถ้วยของ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีแล้วเนี่ยก็ยังมีในส่วนของ FEIC Youth Cup ที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 10 ธันวาคมนะครับในส่วนของถ้วยPrincess Cup เนี่ยก็จะเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 11 ถึงวันที่ 17 นะครับและในระหว่างเดียวกันเนี่ยศุกร์เสาร์อาทิตย์สุดท้ายของการจัดการแข่งขันคือ 15 16 17 ก็จะมีทั้งตลาด มีทั้งการประกวดสุนัข มีทั้งดนตรีในสวน เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่สนใจแล้วก็ว่างตรงในวันใดก็อยากจะขอเชิญชวนครับ ให้มาร่วมชม ร่วมชิม ร่วมช็อปนะครับ แล้วก็ร่วมสนุกสนานในบรรยากาศที่ค่อนข้างเป็นกันเองนะครับ ซึ่งการเดินทางผมเชื่อว่าค่อนข้างสะดวกมากนะครับ หากไม่สะดวกที่จะขับรถมาเนี่ยใช้ รถโดยสาร BTS ก็สามารถมาลงได้ที่สถานีสนามเป้าครับ แล้วก็เข้ามาที่กองพลทหารม้าที่ 2 รักษาพระองค์ แล้วก็ฝาก พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ก็ช่วยประชาสัมพันธ์สำหรับงานนี้ต่อออกไปอีกด้วยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ อาจารย์ปียพงศ์พิสิทธิ์วุฒินันท์หมอพีนะครับ ในส่วนของการแข่งขันสุนัขใช้งานสากลนะครับ ทางงาน Princess Cup ของเราก็ได้รับเกียรติอย่างสูงสุดนะครับ จากสมาคมเชฟเพิร์ดโลกนะครับ ปีนี้เนี่ยมีคณะผู้บริหารสูงสุดของสมาคมเชฟเพิร์ดโลกนะครับ ตัวแทนของนายกสมาคมเชฟเพิร์ดโลกนะครับ รองนายกโลกมิสเตอร์ดานิเอลซาเซรีนะครับ มาดำเนินการตัดสินร่วมกับประธานกรรมการ ตัดสินเชพเพิร์ดโลกนะครับมิสเตอร์วิลเฟรดเทาส์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางสสยทเองหรือว่าในส่วนของสมาคม ผู้เลี้ยงสายพันธุ์เยอรมันเชพเพิร์ดแห่งประเทศไทยนะครับก็มีความยินดีและภูมิใจอย่างมากนะครับจะจัด ในงาน Princess Cup เนี่ยอย่างยิ่งใหญ่และก็เป็นเกียรติสูงสุดแด่พระองค์ท่านนะครับก็ ทางเราเนี่ยจะจัดการแข่งขันสุนัขใช้งานสากลเนี่ยเป็นงานชาติของประเทศเราด้วยนะครับ โดยงานนี้นะครับมีสุนัข ใช้งานระดับนานาชาตินะครับ สุนัขใช้งานสากลเนี่ยมาร่วมกันแข่งขันเนี่ยจากหลายประเทศรวมถึงแชมเปี้ยนจากประเทศไทยของเราเองด้วยนะครับแล้วก็ จำนวนนะครับจำนวนเชพเพิร์ด สวยงามแล้วก็จำนวนสุนัขเชพเพิร์ดใช้งานของเราเนี่ยมากที่สุดของทุกสายพันธุ์ก็คือในสายพันธุ์เดียวเนี่ยมีมากกว่า 130 ตัวนะครับซึ่งในมูลค่าของชิงแชมป์ประเภทประกวดสวยงามของเชพเพิร์ดสวยงามนะครับก็ในรอบเดียวของชิงแชมป์ประเทศไทยหรือว่า ปูฟุงองค์นุ่งเนี่ยนะครับก็คือในส่วนของซีเกอร์ชุกชาวเองเนี่ยคิดว่ารอบเดียวเนี่ยมีมูลค่ามากกว่า 30 ล้านบาทเพราะนั้นเนี่ยถ้าท่านไหนนะครับที่รักสายพันธุ์เยอรมันเชพเพิร์ดนะครับแล้วก็รักกีฬาสุนัขใช้งานสากลนะครับซึ่งทั่วโลกเนี่ยรู้จักสุนัขกีฬาใช้งานสากลเนี่ยมามากกว่า 120 ปีแล้วนะครับแล้วเราก็เป็นผู้จัดแรกนะครับโดยจัดครั้งแรกในการแข่งงานสุนัขใช้งานสากลเนี่ยครั้งแรกในประเทศไทยเนี่ยที่งาน Princess Cup ปีนี้เราจัดมาเป็นปีที่ 9 แล้ว ถ้าท่านอยากจะได้รับชมกีฬาที่เป็นที่ชื่นชอบของทั่วโลกเหล่านี้นะครับก็เรียนเชิญได้ที่ Princess Cup นะครับ 2023 ณ ม.1029 แห่งนี้นะครับยังไงก็กลับเรียนเชิญนะครับ งานยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปีของสมาคมผู้เลี้ยงสุนัขสายพันธุ์เยอรมันเชพเพิร์ดแห่งประเทศไทยได้ชื่นชมสุนัขนะครับความเฉลียวฉลาดของสุนัขเก่งกาจสามารถนะครับสามารถที่จะกระโดดเครื่องกีดขวางนะครับก็คือนอกจากท่านที่รักม้าแล้วเนี่ยทาง ครอบครัวนะครับ เยาวชนก็สามารถที่มาสัมผัสความน่ารักความฉลาดเนี่ยของน้องสุนัขได้ด้วยนะครับรวมถึงในประเภทสวยงามก็ได้มาชื่นชมนะครับสุนัขแชมเปี้ยนสุนัข เชพเพิร์ดที่ยิ่งใหญ่ของประเทศเรานะครับ หลากหลายตัวเลยนะครับที่มีมูลค่ามากกว่า 30 ล้านบาทในรอบ ซีเกอร์ชุกเชาหรือว่าในรอบแข่งขัน ชิงแชมป์ที่สุดของประเทศไทยเหล่านี้ยังไงกลับเรียนเชิญนะครับขอบพระคุณครับ